วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าราคากล่องนะครับผมกล่องฝั่งซ้ายมือผมคือกล่อง TIT นะครับฝั่งขวามือผมคือกล่อง Mac นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะครับกล่อง TIT นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 20 นะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝากล่องด้านข้างออกมานะครับผมเราจะเห็นแผงวงจรด้านในนะครับ SW2 SW3 นะครับ กรณีลูกค้าอยู่คนเดียวนะครับ ผมแนะนำให้ถอดสายเส้นสีเหลืองนะครับ สายหม้อแปลงตัวนี้ เรากด SW2 นะครับค้างไว้นะครับ พร้อมกับเสียบสายหม้อแปลงกลับไปนะครับผม ให้มันขึ้น F1 นะครับ พอขึ้น F1 แล้วเราปล่อยมือออกนะครับผม แล้วเราก็มากดที่ SW3 ตัวนี้นะครับ ไล่ราคาที่เราต้องการนะครับผม เราได้ราคาที่ต้องการแล้ว เรากลับมากดที่ SW2 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนขึ้นขีด 2 ขีด แล้วราคาที่เราตั้งไว้มันจะเด้งขึ้นมานะครับ คือการตั้งค่ากล่อง แค่นี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ถ้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม หรือข้อสงสัยนะครับ สอบถามได้ที่ ID Line นะครับ 087 นะครับ 044 2233 นะครับ ผมอยู่ตลอดครับผม ขอบคุณมากครับ